สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ วัดระหารไร่ จังหวัดระยองนะครับ มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ มีทั้งหมดแปดเหรียญนะครับ ส่วนมากจะเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับ เหรียญที่หนึ่งครับ เจริญพรบนนะครับ ด้านหลังครับ สังเกตได้ว่าจะมีอักษรอะไรไม่รู้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอักษรโบราณครับ เหรียญที่สอง เจริญพรล่างนะครับ อันนี้คือด้านหลังของเขานะครับ ด้านหน้าครับ เจริญพรบน เอ้ยไม่ใช่ เหรียญที่สาม นั่งพานหลังจิกนะครับ อันเนี้ยข้างหลังเนี่ยจะแปลกกว่าโลก เปลี่ยนกว่าเหรียญ แปลกกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ อุ้ย โทษครับ โทษครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญนาคปรกรุ่นไตรมาสด้านหลังครับ อันนี้ก็แปลก เหรียญที่สี่ เฮ้ย เหรียญที่ห้า เหรียญห้า ห่วงเชื่อมแปด แปดรอบนะครับ เนี่ยครับจะเป็นหน้าของหลวงปู่ทิม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหรียญที่หก เป็นรูปเสมาแปดรอบครับ เนี่ยครับ เหรียญที่เจ็ด เหรียญเจริญพรสอง รุ่นไตรมาส ด้านหลังครับ เหรียญที่สี่ เอ้ย เหรียญที่แปด หยดน้ำนะครับ ด้านหลัง ก็ถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าแปดสอง นะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ